สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ นาจะพาเพื่อนๆมาแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ มาค่ะมาช่วยนาแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ นาซื้อมาไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสที่ พลาสติกนะคะ ไม่ใช่ของในป่าค่ะ นี่ค่ะ มันจะมี อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาคลี่เอาค่ะ ซื้อมาเป็นบล็อกค่ะ ซื้อมาเป็นบล็อกแล้วก็ เราก็ต้องเอามาจัดเองอะค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ให้บอกนะคะว่าอันไหนชั้นไหนของชั้นไหนค่ะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นล่างสุดนะคะนี่ค่ะ เมื่อก่อนนะก็จะซื้อค่ะ ซื้อที่เป็นต้นที่เป็นในนี่ แต่ตอนนี้ลูกๆโตแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่ามันเก็บได้ไม่นาน ไอ้นี่ ถ้าเราซื้อแบบนี้มา ก็จะ ใช้แล้วก็เก็บไว้ได้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาคลี่ออกอย่างนี้ค่ะ คลี่ใบมันออกค่ะ พอหมดหน้าเทศกาลคริสต์มาสเราก็จะเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมค่ะ มาใช้แบบนี้ไม่เปลืองงบค่ะ ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้สีขาวอยู่ตรงไหนสีขาว จะตรงนี้แหละค่ะ สีขาวสีส้มสีเขียวเขาจะมีสีบอกค่ะ เมื่อก่อนก็ช่วยกันทำกับลูกๆอะค่ะ เราจะใส่ให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาคลี่ใบมันทีค่ะ ก็จะมีสีบอกค่ะ สีฟ้าสีส้มแต่ละชั้นของเขาค่ะ สีฟ้า นี่ค่ะเขาจะมีสีบอกค่ะ เราก็ใส่ตามสีของเขาเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็มาตกแต่ง มันก็ต้องทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฤดูเขาอะ ลุงอาจจะให้นาซื้อค่ะ แต่นาไม่ซื้อ <laughs> เพราะว่าเราซื้อทุกปี ปีละ250 250อะค่ะ แล้วก็พอหมดหน้าเทศกาลแล้วเราก็เอาไปทิ้งเนี่ยค่ะ นาก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหนบางทีอะค่ะทิ้งในสวนมันอยู่ในสวนนั่นแหละลุงบางทีก็ไม่มีเวลาไปทิ้งไงคะ เราเลย สรุปว่าซื้อต้นคริสต์มาสแบบนี้ดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องมันเอาไป ทิ้งแล้วก็ รกอีกค่ะ ใช้แล้วปีหน้าเราก็เก็บไว้ใช้ได้ต่ออีกค่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แถมมันยังไม่เน่าไม่บูดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเสียบแล้วเราก็มาแกะ ขี้ให้เขาออกเนี่ยค่ะสังเกตดูร้านค้าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันแบบนี้เลยค่ะ นาก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่า เข้าไม่ตาหลิวต้องหลิวตาตามค่ะ อะไรก็ใช้ได้นะคะ สมัยนี้ค่ะ โอ้ยมีหลายชั้นแท้นี่สีอะไรอะ สีเหลืองตรงไหนสีเหลือง นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราใส่หมดทุกชั้นแล้วเราก็จะมาขี้ใบเขาออกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาตกแต่งด้วย ลูกบอลลูกอะไรอะเขาเรียกลูกอะไรอะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ นาใช้ทุกปีนาก็จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า มันก็ยังดีอยู่อะค่ะเราจะซื้อทุกปีทุกปีมันก็ไม่ค่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตกแต่งไปอย่างนี้ค่ะ ดาวกองค่ะ เราซื้อไว้แล้วนะก็เวลาเสร็จหน้าเทศกาลแล้วเราก็เก็บไว้อีกค่ะ ก็ไว้ใช้ปีหน้าอีกค่ะ เพราะเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว ใช้เก็บที่เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะก็ยังดูสวยงามอยู่ค่ะ เราจะติดไล่มาอย่างเงี้ยค่ะทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นก็จะติดฝั่งนู้น มันจะมีสองแฉกค่ะไฟเนี่ย ดูระยะห่างมันนะคะ มันจะติดตามระยะห่างของเขาเลยค่ะ ทางนี้มันไกลอะ มันไกลเกินค่ะ หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะเหลือปลั๊กมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยหน่อยค่ะ ปลั๊กมา เสร็จแล้วค่ะนี่ ต่อไปเราก็จะใส่ พวงเงินพวงทองนี่ค่ะ ก็จะใส่ตั้งแต่หัวมาเลยเด้อค่ะ ก็จะผ่านตั้งแต่ยอดมาจนถึง ปลาย โคนเลยค่ะ มันมีหลายสีค่ะแต่น้ำซื้อสีทองค่ะมันเป็น เรียกเงินเรียกทองเนาะค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จไปหนึ่ง นี่ค่ะ สวยปะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไฟคริสต์มาสค่ะ ใส่ตั้งแต่ยอดมาเลยเด้อค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใส่ไฟคริสต์มาสนะคะ
สุดท้ายนะคะ เราก็จะเอาดาวมาติดค่ะ ตรงปลายยอดของต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ดูอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วต้นคริสต์มาสของเรา ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ แต่เล่นนี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสของน้ากับครอบครัวค่ะ